เรื่องราวของหนุ่มรับจ้างทำความสะอาดสระน้ำแต่ดันไปโกหกครอบครัวว่าตัวเองนั้นเป็นวิศวกร พอความจริงเริ่มแดง เขาเลยหาทางสร้างรายได้ด้วยการเปลี่ยนบ้านเจ้านายให้กลายเป็นธุรกิจร้อนแรง แบบที่ไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อน ในภาพยนตร์เรื่อง The Pool Boys สระน้ำซ่อนลับ แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับอเล็กที่เขานั้นจบการศึกษาในชั้นม หก แถมเรียนดีได้เกียรตินิยมอีกต่างหากทำให้พ่อกับแม่นั้นก็เป็นปลื้มสมกับที่เลี้ยงลูกมาเป็นอย่างดีในตอนนั้นโรเจอร์ลูกพี่ลูกน้องของเขาก็เดินทางมาแสดงความยินดีที่นี่และด้วยความที่เขาไม่ได้กลับมิชิแกนมานานก็รีบอัปเดตชีวิตกับลุงป้าบอกว่าเขาทำงานเกี่ยวกับวิศวกรระบบน้ำส่วนอเล็กนั้นก็บอกข่าวดีว่าเขาจะได้ฝึกงานที่วอชิงตันกับเลขาของสวและพอฝึกงานเสร็จเขาก็จะได้รับทุนเรียนต่อที่มหาลัยฮาร์วาร์ดโรเจอร์ที่ฟังอย่างนั้นก็ชื่นชมบอกว่าตัวเขาเองก็เคยเรียนจบที่นั่นเลยแนะนำหากอเล็กต้องการความช่วยเหลือก็โทรตรงมาหาพี่คนนี้ได้เลยต่อมาอเล็กนั้นก็เดินทางมาที่วอชิงตันเพื่อมาฝึกงานเป็นเวลาหกสัปดาห์พอมาถึงที่ทำเนียบขาวเขานั้นก็ตรงไปแผนกผู้ช่วยสวแต่คนทั้งแผนกนั้นก็จนเงินไม่หยุดสั่งให้เขาทำลายเอกสารพวกนี้แถมทุกคนยังดูเร่งรีบแปลกๆในตอนนั้นตำรวจนั้นก็บุกมาที่นี่และรีบเข้ามายึดพยานหลักฐานตัดมาที่โรเจอร์เขานั้นก็นั่งชิลอยู่ที่คฤหาสน์สุดหรู feel ร่ำรวย feel คุณชายสุดๆก่อนอเล็กนั้นจะโทรมาหาเขาบอกว่าตอนนี้เขาได้เดินทางมาที่ แอล เอ เรียบร้อยขอให้โรเจอร์มารับเขาที่สนามบินด่วนเลยได้ยินอย่างนั้นโรเจอร์นั้นก็ขนลุกไปถึงฮูดักเพราะอันที่จริงแล้วเขาไม่ได้เป็นวิศวกรทางน้ำอะไรทั้งนั้นเป็นแค่ลูกจ้างล้างสระน้ำของบ้านเศรษฐีที่ต้องมารับจ้างหาเช้ากินค่ำซึ่งพอเสร็จงานเขานั้นก็รีบมารับอเล็กที่สนามบินอเล็กนั้นก็บอกข่าวร้ายว่าแผนกที่เขาฝึกงานน่ะฉ้อโกงเขาเลยอดฝึกที่นั่นโรเจอร์ที่ฟังนั้นก็เห็นใจเลยจะพาไอ้น้องไปพักผ่อนก่อนที่ต้องเดินทางกลับมิชิแกนแต่ที่ไหนได้อเล็กนั้นกลับบอกว่าเขาจะหางานทำที่นี่เพราะตอนนี้พ่อกับแม่ไปทำวิจัยที่แอฟริกาและถ้าเขาไม่มีงานทำเขาก็จะไม่มีเอกสารรับรองและไม่สามารถรับทุนมหาลัยฮาร์วาร์ดได้เลยจะขอช่วยงานวิศวกรของโรเจอร์ได้ยินอย่างนั้นโรเจอร์นั้นก็ stun ไปหลายวิเอาไงต่อดีวะตูและเขาที่โกหกไว้ซะเยอะเขานั้นก็ต้องเล่นตามบททำทีรับอเล็กเข้ามาฝึกงานกับเขาจากนั้นเขานั้นก็พาอเล็กมาที่บ้านพักและเขาที่กลัวจะโป๊ะก็รีบบอกก่อนเลยว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านฟรีสำหรับตำแหน่งแถมในตอนนั้นทอมเพื่อนของโรเจอร์ก็วิ่งออกมาจากบ้านถามหายาสูบโรเจอร์เลยรีบสะกิดบอกเพื่อนเรื่องที่เขากำลังโกหกลูกพี่ลูกน้องอยู่ก่อนจะเนียนหันไปบอกกับอเล็กว่าทอมนั้นเป็นคนบ้าเล่ร่อนไม่ให้เขานั้นไปถือสาไม่เพียงแค่นั้นยังมีสาวงามที่ชื่อว่าลอล่าเขาเอาของฝากมาให้กับโรเจอร์โรเจอร์เลยรีบส่งซิกให้กับลอล่านั้นเล่นไปตามบทลอล่านั้นเลยต้องเอออไปก่อนส่วนอเล็กที่เห็นความงามของเธอเขานั้นก็จ้องมองตามไม่กระพริบ วันต่อมาโรเจอร์นั้นก็พาอเล็กมาทำงานแต่ดูจากอุปกรณ์รูปแบบการทำงานดูยังไงยังไงมันน่ะก็ไม่น่าใช่วิศวกรแน่ๆในตอนนั้นอเล็กนั้นก็มองไปที่สาวบ้านตรงข้ามที่กำลังนอนอาบแดดชิวๆแต่ระหว่างที่เขากำลังจ้องตาเป็นมันอยู่ๆก็มีหนุ่มคมเข้มเข้ามาจัดการเขาบอกว่าคุณนายบ้านตรงข้ามเขาน่ะมีสิทธิ์มองแค่คนเดียวโรเจอร์ที่เห็นท่าไม่ดีเขาเลยรีบบอกว่าอเล็กน่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาเองทำให้หนุ่มคมเข้มก็รีบทักทายอเล็กและกลับไปทำสวนต่อเท่านั้นแหละอเล็กเนี่ยก็รู้ความจริงว่าโรเจอร์ไม่ได้เป็นวิศวกรอะไรทั้งนั้นเป็นแค่เด็กล้างสระธรรมดาธรรมดาโรเจอร์ที่ปล่อยโป๊หมดแล้วเขานั่นก็แถไม่ได้เลยบอกว่าเขาน่ะชอบล้างสระมากกว่าการเป็นวิศวกรได้ยินอย่างนั้นอเล็กนั่นก็ไล่บี้ไหนโรเจอร์เคยบอกว่าตัวเองน่ะเรียนจบที่ฮาร์วาร์ดทำงานดีมีรถหรูแต่ทำไมตอนนี้มันกลับเป็นแค่น้ำลายที่เอาแต่พร่ำแต่งเรื่องและเขาที่ไม่พอใจอย่างแรงเลยจะขอตัวกลับมิชิแกนทันทีโรเจอร์ที่รู้สึกผิดก็รีบเดินตามไปเคลียร์บอกว่าเขาเนี่ยไปเรียนที่ฮาร์วาร์ดมาจริงๆแต่ขอลาออกมาหาอิสรภาพก็เท่านั้นและอาชีพพวกนี้มันน่ะก็ไม่ได้แย่ทำให้เขาน่ะหาเลี้ยงตัวเองได้ซึ่งสุดท้ายอเล็กที่อยากได้เงินก็เลยต้องยอมทำงานล้างสระกับเขาในตอนนั้นลูกสาวของเศรษฐีก็เข้ามาอวดรวยใส่แต่อเล็กนั้นก็ไม่สนใจแถมในตอนนั้นเศรษฐีกับเมียใหม่นั้นก็เดินมาสั่งงานเพราะพวกเขาจะเดินทางไปต่างประเทศหกสัปดาห์ก่อนจะทำท่านับเงินเอาไว้ใช้เผื่อจะต้องซื้ออะไรมาซ่อมบำรุงสระโรเจอร์ที่เห็นเงินเป็นฟอนเขานั้นก็เกรงใจสุดๆแต่ที่ไหนได้เศรษฐีน่ะให้แค่แบงค์เดียวจนเขานั้นก็หุบยิ้มแทบไม่ทันไม่นานคุณนายบ้านตรงข้ามนั้นก็ตะโกนเรียกขอให้โรเจอร์น่ะมาดูน้ำพุให้โรเจอร์ที่ได้งานเพิ่มเลยพาอเล็กไปทำงานบ้านคุณนายแต่ในตอนนั้นเขาน่ะก็เอื้อมไปเก็บใบไม้ไม่ถึงเลยจับไปที่จุดจูของหุ่นทำให้ตอนนั้นน้ำพุจากหุ่นน่ะก็พุ่งออกมาเขาที่ตกใจก็ร่วงลงสระน้ำบ้านของคุณนายโรเจอร์ที่เห็นนั้นก็แซวที่อเล็กน่ะไม่มืออาชีพเอาซะเลยหลังเสร็จงานโรเจอร์นั้นก็บอกว่าเขาน่ะชอบชีวิตแบบนี้ทำงานอิสระได้เงินใช้ไม่ต้องคอยใช้ชีวิตเหมือนว่าเราน่ะอยู่บนลู่วิ่งแถมยังบอกว่าในอนาคตเขาน่ะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอเล็กที่ฟังอย่างนั้นก็แซวให้เขาน่ะผลิตน้ำยาล้างสระไปขายเช้าวันต่อมาโรเจอร์นั้นก็มาปลุกอเล็กไปทำงานแต่พอมองออกไปข้างนอกหน้าต่างมันน่ะกลับมืดแปลกๆโรเจอร์เลยออกไปดูพบว่าเจ้าของห้องเช่าเอาผ้าใบมาคลุมเพื่อกำจัดปลวกและเป็นการทวงค่าเช่าแบบอ้อมๆโรเจอร์ที่เห็นนั้นก็พยายามต่อรองและอเล็กที่ยังอยู่ข้างในเขานั้นก็ได้กลิ่นควันเลยช่วยลากทอมออกมาจนทั้งคู่นั้นก็รอดตายจากการรมควันพวกนี้ไม่นานลอร่าที่กลับมาก็ได้เห็นสภาพบ้านเช่าเป็นแบบนี้เธอน่ะก็เครียดจัดเพราะเย็นนี้เธอน่ะมีนัดกับลูกค้าที่นี่แล้วเล่นรมควันขนาดนี้เราน่ะจะไปอยู่ที่ไหนกันได้ยินอย่างนั้นโรเจอร์น่ะก็ปิ๊งไอเดียพาทั้งสองมาที่บ้านเศรษฐีจัดการไขกุญแจเข้าไปทำให้อเล็กที่เห็นอย่างนั้นเขาน่ะก็รีบห้ามเดี๋ยวเราน่ะจะซวยกันหมดแต่ว่าลอร่าที่ใกล้ถึงเวลานัดกับลูกค้าเธอน่ะก็รีบไปเตรียมตัวไม่นานลูกค้าของลอร่านั้นก็มาที่นี่และอาเล็กนั้นก็ได้เห็นว่าลอร่านั้นแต่งตัวเซ็กซี่ขยี้ใจ ทำให้เขาน่ะก็รู้เลยว่าเธอน่ะทำงานขายบริการ ซึ่งเธอน่ะก็ยอมรับตรงๆ ในตอนนั้นลูกค้าของเธอก็แต่งชุดหมาน้อยเดินเห่ามาแต่ไกล โดยลอล่าน่ะก็เล่นไปตามบทบาท เอากระดูกให้ลูกค้าเห็นอเล็กที่เห็นอย่างนั้นน่ะก็รับไม่ได้ โรเจอร์นั่นก็บอกว่ามันน่ะไม่เห็นจะแปลกตรงไหน แถมเขากับลอล่าก็เป็นเพื่อนกันมานาน และเธอนั้นก็ดูแลตัวเองอย่างดี ก่อนจะทักว่าจริงๆแล้วหรือว่าอเล็กกำลังหึงเธออยู่กันแน่ อเล็กที่ได้ยินอย่างนั้นเขาน่ะก็พูดไม่ออก แถมในตอนนั้นเขาน่ะก็เห็นว่าลอล่าน่ะเดินงอนออกไป พอรู้ตัวว่าตัวเองน่ะพูดแรงไป เลยรีบตามไปขอโทษ แต่ว่าตอนนั้นลูกค้าหมาน้อยก็ยกขาฉี่ใส่เขาซะงั้น หลังลูกค้ากลับไป ลอล่าน่ะก็ซื้ออาหารมาเลี้ยงพวกเขา และอเล็กนั้นก็ได้เห็นว่าเธอนั้นกินมังสวิรัติ เธอเลยเล่าบอกว่าเธอน่ะทำงานขายบริการก็จริง แต่ว่าเธอนั้นก็ดูแลตัวเองอย่างดี และเธอกับลูกค้าก็ไม่เคยมี something สักหน เพราะเธอแค่คอยเสริมจินตนาการให้พวกเขา และไม่จำเป็นต้องไปจบที่เตียงเสมอไป อเล็กที่ได้ยินอย่างนั้น เขานั้นก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก เช้าวันต่อมา อเล็กนั้นก็ตื่นมาพบว่ามีสาวบิ๊กบึ้มเดินเต็มบ้านไปหมด ในตอนนั้นโรเจอร์นั้นก็เดินมาบอกว่านี่แหละคือธุรกิจของเขา และสาวๆพวกนี้ก็คือสาวบริการมืออาชีพ ในเมื่อบ้านหลังนี้มันใหญ่โตโหฬารเราก็ควรเอามันมาสร้างรายได้ และทุกครั้งที่พวกเธอนั้นได้ลูกค้า เราก็จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากพวกเธอ และเราก็ไม่ต้องงกงกออกไปล้างสระน้ำก็ดีแล้ว อเล็กที่ฟังอย่างนั้นนั้นก็ไม่เห็นด้วย ที่จะเอาบ้านของเศรษฐีนั้นมาเปิดเป็นซ่อง สู้ให้เขาออกไปล้างสระน้ำโง่ๆดีกว่าจากนั้นอเล็กนั้นก็ออกไปรับจ้างล้างสระน้ำด้วยตัวเอง จนเขานั้นก็เหนื่อยขาลากกลับมาทุกวัน ต่างจากโรเจอร์ที่นั่งชิวๆนับเงิน และก่อนเขาจะเข้านอน เขานั้นก็แวะมาบอกฝันดีลอล่า แต่พอเดินกลับห้องตัวเองไป เขานั้นก็แทบช็อก เพราะมีสาวฟาดโซ่ฟาดแซนนั้นอยู่ข้างใน แถมเธอยังฟาดเขารัวๆ ก่อนจะตรงมาตบหน้าอเล็กเรียกน้ำย่อย อเล็กที่กลัว เขาก็รีบตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เธอกลับคิดว่าเขานั้นกำลังฟินเล่นไปตามบทแต่ที่ไหนได้ เพื่อนที่ได้ยินนั้นก็รีบบอกว่าลูกค้านั้นอยู่อีกห้อง เท่านั้นแหละ แม่สาวฟาแซนนั้นก็รีบขอโทษเขาทันที ทำเอาอเล็กนั้นก็กลัวหัวหด เช้าวันต่อมา อเล็กนั้นก็มารับจ้างล้างสระ แต่ดันเจอเจ้าของบ้านขี้เมา เอะอะน่ะก็ใช้แต่กำลัง จนเขาที่เจ็บตัวก็ไม่อยากทำงานนี้ เลยเดินคอตกกลับไปหาโรเจอร์ แถมยังได้เห็นว่าโรเจอร์นั้นชิวอะไรขนาดนี้ งานการนั้นก็ไม่ต้องทำ อเล็กนั้นก็คิดบางอย่างออกว่าเขาจะยอมช่วยงานโรเจอร์แต่ว่าโรเจอร์ต้องเนียนรับรองกรรมการมหาลัยให้เขา ว่าเขานั้นช่วยงานวิศวกรที่นี่ จากนั้นพวกเขานั้นก็คิดการใหญ่ ลากคนสวนมาร่วมด้วย และวางแผนหาสาวบริการตัวท็อป รวบรวมมาที่ซ่องแห่งความบันเทิงที่นี่ และพวกเขากับสาวๆ ก็วางแผนธุรกิจ จัดตารางนัดสยิวกับลูกค้า และทุกๆการดิว อเล็กกับโรเจอร์ก็จะได้ส่วนแบ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากนั้นอเล็กนั้นก็มาตามบ้านของเศรษฐีที่เขานั้นเคยมาล้างสระน้ำให้ พยายามปลุกไฟกระเฮี้ยนกระหือรือ แต่หารู้ไหมว่าเศรษฐีบางคนขนาดแต่งงานมีลูกแล้ว หัวใจของเขากลับเป็นชายรักชาย จนตัวเขานั้นก็เกือบโดนสอยซะเอง ลอล่าที่รู้เรื่องนั้นก็ขำ บอกว่าที่ แอล เอ ชายรักชายน่าจะแต่งงานเลี่ยงภาษีกันทั้งนั้น ส่วนโรเจอร์ในตอนนี้ เขานั้นก็รวบรวมตัวแม่มาได้ ตามมาด้วยเหล่าลูกค้า วี ไอ พี ทำให้ในแต่ละวันตารางสยิวนะก็ล้นทุกเวลาโดยลอล่านั้นก็คอยเคลียร์คิวดูแลด้านบริการของที่นี่ทำให้ธุรกิจของพวกเขาก็รับทรัพย์รัวๆมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากมายกระทั่งในวันหนึ่งระหว่างที่อเล็กกำลังเพลิดเพลินอยู่นั้นพ่อกับแม่นั้นก็โทรมาซึ่งเขานั้นก็บอกความจริงแต่บอกแค่เพียงว่าเขาได้ย้ายมาฝึกงานกับโรเจอร์ที่ แอล เอ ทำงานเป็นผู้ช่วยวิศวกรในคืนนั้นอเล็กนั้นก็เปิดใจคุยถามโรเจอร์ตรงๆว่าทำไมเขาถึงได้ลาออกจากมหาลัยโรเจอร์นั้นก็เล่าจากใจว่าในตอนนั้นมันน่ะยากต่อการปรับตัวและเขานั้นก็สับสนว่าถ้าเรียนไปแล้วทำงานชีวิตน่ะคงเป็นเส้นตรงน่าดูเขาเลยลาออกมาใช้ชีวิตแต่ก็ไม่คิดว่ามันอาจจะลากยาวจนไม่ได้กลับไปอีกเลยและเขานั้นก็เชื่อว่ามหาลัยต้องดีที่สุดสำหรับอเล็กหลายวันต่อมาทางมหาลัยฮาร์วาร์ดก็จะมาประเมินเรื่องทุนการศึกษาทำให้พวกเขานั้นก็เตรียมตัวเนียนรอฟิลว่าโรเจอร์นั้นเป็นวิศวกรมีอเล็กกับลอร่านั้นเป็นผู้ช่วยซึ่งพอเห็นว่ามีรถขับเข้ามาพวกเขานั้นก็เตรียมเล่นไปตามบทในตอนนั้นภาพตรงหน้าที่เห็นมันก็ทำให้พวกเขาน่ะแทบช็อกเพราะเศรษฐีนั้นกลับมาก่อนกำหนดและได้เห็นสภาพบ้านที่เละไม่เป็นท่าแถมพวกเขายังเอาเสื้อผ้าของเศรษฐีมาใส่โรเจอร์ที่ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงเขานั้นก็ยิ้มแห้งๆก่อนลูกสาวของเศรษฐีนั้นจะกรี๊ดลั่นบ้านที่ห้องนอนของเธอมันเต็มไปด้วยตุ๊กตาลามกจกกระเป็ดเศรษฐีที่เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็เลือดขึ้นหน้าที่ไอเด็กล้างสระพวกนี้รีบบังอาจเอาคฤหาสน์สุดหรูมาทำเป็นซ่องขายบริการก่อนจะถามคำเดียวว่าพวกเขาได้เงินจากการเป็นแมงดาไปเท่าไหร่โรเจอร์ที่ไม่รู้จะตอบยังไงเขานั้นก็แถไปเรื่อยและพอเห็นท่าทีของโรเจอร์นั้นมีพิรุธเศรษฐีนั้นก็เดินไปดูไกลๆก่อนจะได้เห็นว่าในลิ้นชักทั้งชั้นมันนั้นเต็มไปด้วยเงินสดเป็นหมื่นๆเท่านั้นแหละเขานั้นก็หัวหมอขึ้นมายื่นข้อเสนอสองตัวเลือกระหว่างให้เขาเรียกตำรวจมาจับทั้งสามหรือจะยอมยกเงินทั้งหมดให้เขาซึ่งยังไม่ทันได้เลือกสักข้อเจ้าหน้าที่มหาลัยนั้นก็มาที่นี่จนเศรษฐีก็เดินเข้าไปแฉยับทำให้อเล็กก็พลาดทุนการศึกษาไปทันทีแต่อเล็กกลับไม่รู้สึกเสียใจและบอกว่าเขานั้นเปลี่ยนใจไม่อยากไปเรียนต่อมหาลัยแล้วและแบบนี้มันน่ะก็สนุกดีได้ยินอย่างนั้นลอล่าน่ะก็ค้านอย่างแรงที่เขานั้นเห็นแก่เงินจนทิ้งอนาคตตัวเองซึ่งเธอที่ผิดหวังในตัวเขาก็ขับรถออกไปทันทีและอเล็กที่ยังไม่เข้าใจเขานั้นก็ยังอารมณ์ดีได้อยู่โรเจอร์เลยดึงสติอยากให้อเล็กลองนึกถึงอนาคตตัวเองดีๆและเขานั้นก็สอนบอกว่าในตอนนั้นเขาน่ะไม่มีตัวเลือกในชีวิตแต่อเล็กที่มีตัวเลือกมากมายกลับตัดทิ้งทุกทางซึ่งเขานั้นก็ขอให้อเล็กนั้นเลือกมหาลัยเลือกอาชีพที่มีเกียรติแต่อเล็กนั้นก็เถียงทันทีก็โรเจอร์เองยังเลิกเรียนมหาลัยเพื่อออกมาตามหาอิสระแล้วทำไมเขาจะทำแบบนั้นไม่ได้ทำให้โรเจอร์ที่ได้ยินอย่างนั้นเขานั้นก็ไปต่อไม่เป็นหลายวันต่อมาอเล็กที่คิดได้ก็รีบมาขอโทษโรเจอร์และบอกว่าเขาจะสมัครเข้ามหาลัยโดยไม่ใช่ทุนแต่ว่าเขาน่ะต้องใช้เงินจำนวนมากซึ่งโรเจอร์นั้นก็บอกความรู้สึกของเขาว่าตัวเขาเองก็คิดเรื่องกลับไปเรียนต่อให้จบและบางทีเราควรจะจัดปาร์ตี้ครั้งใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อนำเงินไปสมัครเรียนด้วยกัน จากนั้นพวกเขานั้นก็มาง้อลอล่าโดยอเล็กนั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินเข้าไปจุ๊บบอกรักเธอทำให้ทั้งคู่นั้นก็คืนดีกันหลังจากได้ทีมงานกลับมาพวกเขาก็ต้องหาสถานที่เอาไว้จัดปาร์ตี้นั่นคือบ้านของคุณนายบ้านตรงข้ามโดยตอนนี้ไอ้หนุ่มเด็กสวนหลังจากซุ่มมองคุณนายมานานแรมปีก็ได้ขี่สักทีและกลายเป็นหวานใจของคุณนายจนได้ก่อนพวกเขาจะร่วมมือกันจัดปาร์ตี้รวมตัวแม่ตัวท็อปมาเป็นสิบและลูกค้า วี ไอ พี ตัวตึงมาเพียบในตอนนั้นโรเจอร์นั้นก็หันไปเห็นว่าภรรยาของเศรษฐีมาร่วมปาร์ตี้ที่นี่ทำเอาเขานั้นก็งงแดกไม่เพียงแค่นั้นพ่อของอเล็กยังโทรมาบอกข่าวดีว่าตอนนี้พวกเขาน่ะถึง แอล เอ เรียบร้อยและกำลังจะเดินทางมาหาลูกชายได้ยินอย่างนั้นโรเจอร์นั้นก็อึ้งกิมกีรีบหารือกับอเล็กเพราะถ้าพ่อแม่ของเขารู้เรื่องเราน่ะจบแง่แง่เท่านั้นแหละพวกเขานั้นก็เปลี่ยนแผนการไปขอความร่วมมือคนในงานทำทีว่างานปาร์ตี้ที่นี่เป็นการต้อนรับนักศึกษาใหม่ขอให้ทุกคนคุยแต่เรื่องเรียนห้ามพูดเรื่องบนเตียงเด็ดขาดและถ้าพ่อแม่ของอเล็กกลับไปเมื่อไหร่พวกเราก็จะมั่วสุดสวิงลิงโกจากนั้นพ่อแม่ของอเล็กนั้นก็มาที่นี่ซึ่งอเล็กนั้นก็ออกไปรับหน้าพอทั้งคู่ได้เห็นหน้าของลอล่าพวกเขานั้นก็อยากรู้จักอเล็กเลยบอกว่าเธอนั้นเป็นแฟนของเขาพ่อแม่ที่ได้ยินนั้นก็เป็นปลื้มที่ลูกชายน่ะขายออกสักทีและดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นจะเป็นไปตามแผนแต่อยู่ๆพ่อแม่นั้นก็ไม่อยากกลับติดลมอยากอยู่จอยกับพวกเขาแถมยังชวนรุ่นพี่ที่สอนที่ฮาร์วาร์ดมาที่นี่อีกด้วยเท่านั้นแหละทอมนั่นก็ออกไปรับหน้าเจอครูที่ฮาร์วาร์ดเขานั่นก็ไหลไปทั่วก่อนจะยื่นทีเด็ดให้จนครูบาอาจารย์นั่นก็เคิมกันเลยทีเดียวเชียวและแม้ว่าบางช็อตนั้นเกือบจะโป๊ะแต่โรเจอร์นั่นก็เคลียร์ได้หมดทำให้ทุกอย่างนั่นก็รื่นไปตามแผนแต่ในตอนนั้นดันมีลูกค้ามาสคอตที่อินกับบทซาดิสเลยอาละวาดใส่คนอื่นไปทั่วอเล็กเลยจะเข้าไปจัดการจนตรงนั้นมันนั่นก็ชุลมุนมั่วอีตัวทำให้คนในงานก็วางเดิมพันกันสุดฤทธิ์อเล็กที่มีคนเชียร์เยอะเขานั่นก็คือกำลาบลูกค้าจนอยู่หมัดแต่ในตอนนั้นพ่อกับแม่นั้นก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้ทั้งคู่นั้นก็รู้ความจริงโรเจอร์ที่เห็นอย่างนั้นเลยจะออกไปรับหน้าแทนน้องแต่อเล็กนั้นก็สารภาพผิดหมดเปลือกบอกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ช่วยวิศวกรอะไรทั้งนั้นแต่ว่าเขานั้นเป็นแมงดาหาเงินจากอาชีพของสาวๆพวกนี้เพราะว่าเขาอยากหาเงินไปเรียนต่อด้วยตัวเองซึ่งพ่อกับแม่ที่ได้ยินนั้นก็ปี๊ดแตกแต่อยู่ๆทั้งคู่นั้นก็หัวเราะออกมาเพราะถึงมันจะดูแย่และดูมั่วสุมที่เขานั้นหาเงินจากสิ่งเหล่านี้แต่อย่างน้อยๆอเล็กกับโรเจอร์ก็ได้ลองทำอะไรเพื่อตัวเองและมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่ยินอย่างนั้นทุกคนก็เฮลั่นและดำเนินธุรกิจต่อไปในตอนนั้นเศรษฐีนั้นก็มาตามหาเมียที่นี่โรเจอร์เลยชี้ให้ดูว่าเมียของเขากำลังแก้ผ้าเล่นน้ำกับลูกค้าเขาเลยขอถ่ายรูปเก็บเอาไว้หากว่าเศรษฐีเอาเงินมาคืนให้เขาทั้งหมดเขาก็จะยอมลบภาพพวกนี้เท่านั้นแหละเศรษฐีนั้นต้องรีบกลับไปเอาเงินมาคืนให้หลังปาร์ตี้จบลงทุกอย่างก็กลับมาอยู่ในความสงบแถมงานนี้ก็ทำให้บางคนได้เจอเนื้อคู่เป็นตัวเป็นตนส่วนอเล็กกับโรเจอร์ก็ได้สมัครเข้าเรียนพร้อมกันแล้วพวกเขาก็ได้แบ่งเงินให้กับลอล่าเพื่อเอาไปเปิดร้านเสริมสวยตามที่เธอนั้นใฝ่ฝันแต่ถึงอย่างนั้นในหัวของโรเจอร์ก็ยังคงคิดถึงธุรกิจนั้นอยู่เสมอก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดหก ดาว และหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป